ทำไมทำงานในห้องแอร์ถึงหน้าได้มันเยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าทำไมเราทำงานในห้องแอร์นานๆนะคะ ถึงได้หน้ามันเยิ้มกันล่ะ ทั้งๆที่ก็ทำงานในห้องแอร์อากาศก็เย็นนะคะ อากาศก็เย็นแห้งเย็นสบายนะคะ แต่ว่าทำไมบางคนนั้นถึงได้หน้ามันเยิ้มตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้เมย์หาคำตอบมาให้แล้วจ้า ทำไมนะคะทำไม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 ทำงานในห้องแอร์นั่งอยู่ในห้องแอร์นานๆถึงได้หน้ามันเยิ้มทั้งวันนะคะ คือเกิดจากแบบนี้ค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใต้ชั้นผิวหนังของเราอะได้มีการผลิตน้ำมันออกมานะคะ เพื่อทำให้ผิวหนังของเรานั้นชุ่มชื้นนะคะ ภาวะการขาดน้ำของผิวหนังนะคะ ก็คือผิวหนังขาดน้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่าในห้องแอร์นะคะเป็นอากาศที่เย็นแล้วก็แห้งนะคะ ยิ่งอุณหภูมิน้อยเท่าไหร่ ไม่ใช่ ยิ่งอุณหภูมิลดลงมากเท่าไหร่ ยิ่งเย็นมากเท่าไหร่นะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ ก็จะปรับความชื้นลดลงต่ำมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เมื่อความชื้นลดลงนะคะ ร่างกายของเรานั้นก็จะคายความชื้นออกมานะคะ ตามรูขุมขนของเรานะคะ ร่างกายก็จะผลิตน้ำมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ทาครีมบำรุง ไม่ได้มีการป้องกัน ไม่ได้มีการดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเรานั้นมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะ ร่างกายก็จะผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากนะคะทำให้ผิวหนังของเรานั้นเนี่ยมันเยิ้มนั่นเองค่ะ แล้วยิ่งใครเป็นคนที่ผิวมันอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมาเจอสภาวะแบบนี้เนาะ ผิวก็ยังจะยิ่งมันมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าร่างกายนั้นได้ผลิตออกมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะคะ เขาก็จะผลิตออกมาในปริมาณนั้นตลอดทำให้เรากลายเป็นคนหน้ามันเยิ้มนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ไขไม่ให้ผิวขาดน้ำนะคะ ก็คือ 1 นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องอยู่ในห้องแอร์นานๆนะคะ ให้พกน้ำติดตัวไว้นะคะ เพื่อที่จะจิบน้ำอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ร่างกายไม่เกิดอาการขาดน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ให้ผิวหนังนั้นขาดน้ำค่ะ 2 นะคะ หาโลชั่นนะคะมาติดตัวไว้นะคะ ทาโลชั่นเมื่อเกิดอาการว่าผิวแห้งนั่นเองค่ะ 3 นะคะ ทาครีมกันแดดอยู่เป็นประจำนะคะ ทั้งครีมกันแดดหน้า แล้วก็ครีมกันแดดตัวนะคะ คือตัวนี้จะช่วยให้ผิวสุขภาพดีขึ้นมากๆ เพราะว่ารังสี UV ก็เป็นต้นเหตุนะคะทำให้ผิวหนังขาดน้ำด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้ามีอะไรนั้นมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ